คุณทุกคนคงได้เห็นปกคลิปไปแล้วนะฮะผมมันมีชายคนหนึ่งนะฮะได้ด่าคนอีสานโดยที่เขาใช้ตรรกะที่ ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะฮะผมเอาแหละมันจะเป็นตรรกะยังไงลองเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะฮะผม
เอาพูดก่อน ผมอคติกับคนอีสาน ผมไม่ชอบคนอีสาน เหตุผลเดียวเลยนะ มันทำหมูไม่สุก แล้วหมายถึงคือผมอะไม่ใช่คนที่ชอบไปละลานใครนะ แต่เวลากูโดนละลานแล้วกูแค้น มันเป็นเรื่องที่ฝังใจผมมากเลย คือผมมาชอบกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง กูต้องเล่าเนาะโอเคอ่ะผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเว้ย คือกูไปกินก๋วยเตี๋ยวกูชอบมากๆเลย แล้วแบบว่ากูก็ไปกินทุกวันจนกระทั่งเขารับพนักงานคนใหม่เข้ามาที่เป็นพนักงานอีสาน แล้วหลังจากนั้นตับกูก็ไม่สุก หมูกูก็ไม่สุก แล้วกูหงุดหงิดมากเลย กูไม่ชอบกินตับดิบอ่ะ แล้วมันเป็นทำให้สิ่งที่กูแบบกูอคติคนอีสานเพราะว่าแม่ง ทำตับดิบให้กูอะเหี้ยก็ตับดิบอะมันคือหมูที่ดิบอะใครกินได้วะแม่งกูหงุดหงิดมากเลยแล้วกูไปกินร้านนั้นบ่อยมากอะ ของแม่งก็แพงมันไม่ถูกอะ แล้วแม่งตับดิบอะ กูคิดในใจเลยสมมติว่าสักวันหนึ่งกูจะมีร้านค้ากูจะคิดในใจเลยกูจะไม่จ้างคนอีสานอะไอ้เหี้ยมันอย่างนั้นเลยนะแต่นอกเหนือจากนั้นนะผมก็โอเคผมมีเพื่อนเป็นคนอีสาน ก็ไม่ได้แย่อะไรมันไม่มีอะไรผิดอะเข้าใจไหมเขาก็คนเหมือนกับผมอะไอ้เหี้ยก็แค่ว่าคือหมายถึงมันก็เหมือนกับกะปิอะอะไรมั้งไม่รู้อะกูเปรียบเทียบมั่วซั่วปะเนี่ยแบบว่า เราอาจจะไม่ชอบวัฒนธรรมบางส่วนของเขาแล้วก็ทำให้แบบสิ่งที่ทำให้เขาเป็นเขาอะหมายถึงเรื่องของดิบอะนะกูไม่โอเคโดยเฉพาะถ้ามึงบริการคนอื่นอะ แม่ง
เฮ้ย คืองี้ครับหมูมันไม่สุกโอเคผมเข้าใจได้นะแต่ทำไมต้องด่าเหมารวมคนอีสานวะคือมันต้องใช้คำนี้ครับมันแล้วแต่คนจริงๆครับผมที่จะทำหมูไม่สุกอะครับแค่มึงไปบอกว่าแม่ค้าครับผมไม่กินหมูดิบครับผม แค่นั้นเขาก็จะเปลี่ยนให้มึงเลยแล้วยิ่งเป็นพนักงานยังไงเขาก็ไม่กล้าไอ้นี่กับมึงหรอก คืออย่างนี้ครับมันมีคำหนึ่งบอกว่าผมอคติกับบางส่วนของวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นโอเคผมเข้าใจคุณอาจจะไม่ชอบวัฒนธรรมอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วคุณแบบว่าแบบใส่อารมณ์นะครับผมบอกว่าถ้ากูได้ตั้งร้านขึ้นมานะกูจะไม่จ้างคนอีสานเลย What the fuck ไอ้เหี้ย การที่มึงมาพูดอย่างเงี้ยกูบอกเลยนะไม่มีคนไหนหรอกที่จะไปทำงานกับมึงอ่ะก็อาจจะมีก็ได้แต่ว่าคนที่จะเข้าร้านมึงกูบอกเลยนะว่าไม่มี หลังจากนั้นแน่นอนครับผมทัวร์ลงครับโดนด่ายับแถมยังโดนขู่ทำร้ายอีกซึ่งตอนที่เขาได้ลงคลิปนั้นมันเห็นหน้าเขาเต็มๆเลยมันเป็นอันตรายต่อเขามากเลยนะผมบอกตรงนี้เลยการที่ทำคอนเทนต์แบบนี้และแน่นอนครับด้วยกระแสสังคมต่างๆครับเขาได้ทำคลิปขอโทษออกมานะฮะผมและนี่คือคลิปขอโทษของเขา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับหลายๆคนที่เข้ามาแนะนำกันก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ผมสัญญาไว้ว่าวันนี้ผมจะมาที่ทำคลิปขอโทษก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษด้วยครับที่ผมพูดอะไรไม่คิดแล้วเกิดทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นก็ต้องขออภัยด้วยครับ เจตนาจริงๆของผมคือผมไม่อยาก ให้คนไทยแบ่งแยกคนไทยด้วยกันแต่ด้วยการที่ผมโพสต์คลิปแบบ ไม่ครบถ้วนและการสื่อสารของผมที่มันไม่ได้เรื่องแล้วก็ ไม่ถูกต้องครับผมเข้าใจว่ามันผิดพลาดผมต้องขอโทษตรงนี้ด้วยครับ ผมไม่ขอแก้ต่างใดๆแล้วก็ ยอมรับว่าผิดครับเป็นความ ไม่ถูกต้องเป็นความไม่ยั้งคิดของผมเองครับต้องขอโทษด้วย สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบต่อวิดีโอของผมก็ต้อง ขออภัยผมไม่มีเจตนาจะพูดอะไรที่มันเป็นการดูหมิ่นของพวกท่านเลยแต่ว่า ผมไม่ยั้งคิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ต่อจากนี้ก็จะพยายามปรับตัวแล้วก็แก้ไขส่วนต่างๆให้มันดีขึ้นแล้วก็ อะไรที่ไม่ถูกอะไรที่ไม่ควรผมก็จะใช้สติที่มากขึ้นครับขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่แนะนำทุกอย่างกันมาขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ ต้องขอโทษจริงๆที่ หลายๆท่านที่ผมทำให้ทำตัวไม่ถูก ไม่ได้ใช้สติตอบไม่ได้มีความนึกคิดวุฒิภาวะก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้แล้วก็ ต่อจากนี้จะเรียนรู้ให้มากขึ้นครับขอบคุณมากครับที่ ให้โอกาสที่มาแนะนำกันที่มาเข้าใจกันขอบคุณครับ
เอาแหละ อย่างน้อยเขาก็ออกมาขอโทษนะครับผม โดยที่คุณจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยนั้น มันก็อยู่ที่พวกคุณเลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วย แล้วเจอกันว่าคลิปหน้าจะเป็น คลิปอะไร